สวัสดีค่ะ ถือตะกร้า จะพาทุกคนไปเอาผักนะคะ ตำส้มตำพาพี่น้องกินอีกแล้วมื้อนี้ กินส้มตำ จะไปดูผักใบงา ไปเอาที่รีสอร์ทนะคะ มะฮุ่งนะมันเหลือครึ่งหนึ่ง ไอ้บอกเอาไปดอก กินให้หมดซะก่อน เดี๋ยวไปดูว่าผักบุ้งป่งหรือยัง เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นตัดหญ้านะ เดี๋ยวมาดูผักฝั่งนี้ กระถิน มีตีนไก่เหลือกับหมูยอ สิตำหมดเลย เอามะม่วงอยู่นี่ร่วงแล้วเหรอ เล็กของเราใส่ลงไป กระถินพวกนี้บ่ได้ปลูกดอกจ้ะ เกิดเอง ไอ้บ่ได้ไปตลาดเนาะ แต่ว่าหอม ส่วนมากแล้วเนาะ คนบ้านเฮาปลูกหอมคือปลูกไว้กินใบเนาะ บ่ได้ลกขายคืออยู่ในตลาดนะ เฮาก็เอาแค่ใบมันไป ผักขะแยงอันนี้ ไม่เอา มีปลานะคะ เป็นปลากัด เดี๋ยวให้ดู ดูสิ สวยมาก ปลากัด แค่มองตาก็ท้อง ผักบุ้งมีไม่เยอะ ยังบ่ขึ้น พ่อไอ้เพิ่งตัดไปเนาะ วันนี้เราจะทำเมนูประหยัดตังค์นะคะ ไม่เสียตังค์ เพราะว่าเรามีตีนไก่ จนฮอดสุดพุ้นละจ้ะ นี่เป็นผักใบงา เอาไม่เยอะ เพราะมันเหี่ยวไวผักอันนี้นะ พอ อ๋อ อันนี้เป็นใบขิง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาเขือฝั่งโน้น ไอ้ว่าจะพาทุกคนไปสวนอยู่นาคุณแม่ แต่ไปไม่ถึงสักที หมด พี่น้องฮู้บ่ดอกชมจันทร์นี่ คือแบบว่าเป็นยาถ่ายชั้นดีเลยนะ เอาไปลวก เอาไปลวกกิน ป๊าด เบิ่งนี่ โพดบ่ โอ้โห มะละกอ ต่างประเทศแพงแพงเลยเนาะพี่น้อง คาเฟ่ หลังคาเฟ่จ้ะ นี่ มะเขือถ้าอ้ายบ่กินก็บ่มีคนกินดอก เข้าไปปิดก่อนเด้อ อ่อนๆ เลย คุณแม่ คุณแม่ ไปค่ะ ไปบ้านน้องสาว ไปเอาชูรส ลาวบ่อยู่จ้ะ เราไปรับลูกลาว มีคนถามว่าอ้ายมีพี่น้องจักคน หรือว่าเราอยู่เหรอ มีพี่น้องสี่คนนะคะ คุณพ่ออยู่นี่ ไม่อยู่ โอ้ย ตัวนี้แตกแล้ว โอ้ย โอ้ ยังไม่มีอันอ่อนเลย มักกินขนาดได้มะเขียบนี่ ตัวนี้แหละจะได้กินก่อนเพื่อน แตกแล้ว โอ้ โอ้ นี่ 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 เห็นแล้ว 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 ขอเด้อจ้า อ้ายลักเอาเด้อจ้า อ้ายลักเอาเลย อ้ายเว้าอีหลีเลย อ้ายลักเอา เพราะว่าอ้ายอยากกิน นี่มันแตกแล้ว อ้ายสิไปบ่ม 2-3 มื้อ โอ้ ดก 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 มันสิมีเพลี้ยหลาย เอาตัวนี้แหละเนาะ อันนี้สุกหรือยัง ยังจ้ะ เอาตัวนี้ ตัวนี้ ชูรสแหน่เด้อจ้า ต้มหน่อไม้ไว้ ชูรส ชูรส นี่ นี่ พี่น้องอย่าบอกลาวเด้อว่าอ้ายมาลักชูรส ตอนแลงจะไปซื้อ ไปค่ะ โอ้ ลาวมา ยัง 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 ไป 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 โอ้ มาแล้ว โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ลาวมาแล้ว <laughs> มาขโมยชูรส
ขโมยอะไร
มาขโมยอะไร
ชูรส ทำไมรีบมาจังเลย โอ้ย ตายโลด เหลือประมาณนี้ ก็กินเท่านี้แหละ
เออ เออ เอาให้ทรงผมคือกัน ลูกเฮาอะ เสียงคือลูกเฮา
แม่น เสร็จแล้ว ไม่เผ็ดนะคะ ตำตีนไก่ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน มาเด้อ มากินตำตีนไก่ยั่วๆ หมากเผ็ดก็บ่ได้หลายดอก ก็ตามที่เห็น มา โอ้ ได้การตัวละ อ่อนๆ เลย นางเอกของเรื่อง เช้าตอนเกือบ 4 โมงแลง กระถิน หมูยอ อุบล กระถิน ผักโบราณเนาะ มื้อนี้น้องสาวเพิ่นบ่มากินนำเพราะว่า เพิ่นลดหุ่นจ้ะ น้ำหนักเพิ่นหลายกว่าอ้ายอีกนะแต่ว่าเพิ่นสูง160กว่าเนาะอ้ายแค่155 156ก็เบิ่งคือเตี้ยเราก็เบิ่ง น้ำหนักเรา65ตอนนี้อ้ายน้ำหนัก59มาค่ะ ลืมตัดตีนไก่ให้น้อง ลืมตัดเล็บให้น้อง บ่มีคนแย่งกินเลยมันเนี่ย หลานก็ยังบ่เลิกจากโรงเรียน ขาดบ่ได้หอม มักกิน แต่พ่อใหญ่สร้างสั่งกินพวกกระเทียมพวกหอมพวกสตอ อร่อย เมนูที่ ฝรั่งกลัว ฝรั่งของอาดอกว่า เราย่าม ตีนไก่ แต่ก็ไปเคยไปเสยอาอยู่เทื่อนึงนะสงสัยรับได้พักหลังๆ คิดฮอดพ่อใหญ่ อันมีเรื่องสิเว้าให้พี่น้องฟังอยู่ คลิปต่อไปเด้อ ให้คิดว่าท้ายเว้าคือยาว นะคะ แบบว่า บ่รู้สิเอามือลงอยู่ไส ขนาดว่ามักเผ็ดจักเม็ดอะยังเผ็ดเลย อวบๆ ไปใส่บ่ได้ช่วงนี้นะ เมื่อวานนี่ก็ไปนาแป๊บเดียวก็ฟ้าวมา ฝนตกลัดทางอ้าย คิดว่าสิได้ปลาบืน ปลามันก็บ่บืนฝนมันบ่ตกแฮง ตกไม่แรง แต่ตกตลอด เอวา กับแอนไปตลาดตากฝนแน่เลยเนี่ย วันนี้ก่อนนี้ออกมาดีดี อิ่มแล้วจ้ะ หมดแต่ตีน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆจ้ะเด้อ